i

So ยันแากลกกต้องอยใจระกห้ไปแต่ว่าหลาคนอยู่กับน้ลูองเ่เอาไหคด้เพือเพของแกเป็นลูกามีสที่เียางนียไมังไม่ดัง อีกสุดจะกูเบ่อแล้วเหรอทำไมกก็สิอ๋อไปเอาไปไปเอาไปเอ้ไปเอาไปเอเอาไปอาไเอาไปเอาไปเอาไอาไปเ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 ไปเอาไปเเอาไปเเอาอาไปเอาไอาไปเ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 อาเอาไเอาไ